ดีนะไม่มีซอมบี้ ดีเพราะวะ
ก็ดีนิดนึงหรอมั้ง
มันก็
อ่ะ
นี่มึง
ไม่ได้ยากเพื่อน
ไอ้
ไม่ไม่ยากอะโดนฟ้าผ่าตายเอาเอาพวกตีมัน
โอ้โหเฮียแฟนคลับตอนนี้ผมเห็นในตาผมหกตัวฮะ
โอ้โหดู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 วิ่ง
วิ่งมาแล้วฮะวิ่งมาแล้วฮะแฟนคลับวิ่งมาแล้วฮะ
นี่นี่นี่ชานชานชาลาชานชาลา
เหี้ย โอ้โหเต็มเมืองเลยยวดไอ้เหี้ยเต็มเมืองเลย
นี่นี่ชานชาลา
อ่าอ่ากูเชื่อเอกเชื่อเอก
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นี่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 
เชื่อเอก
ตรงนั้นอะ
นี่นี่ไงนี่ไงเห็นปะ
เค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 
เอา
มีสองตัวสองสองตัว
เฮ้ยเสียงอะไร เฮ้ยเสียงอะไร
ไม่มีไม่มี <laughs> คิดหลอนหมดเลย โอเคโอเคน้ำมัน ต้องต้องล่อมาตรงนี้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูกูล่อให้ปะ
ได้ เดี๋ยววิ่งรอให้
โอ้ย
ได้
เดี๋ยวกูล่อให้
มีม้าปะล่ะ
นี่ไง
เออมีม้ามึงวิ่งไปรอบรอบรอบหมู่บ้านเลย มึงวิ่งรอบหมู่บ้านเลยแล้วกลับมาโหยเชี่ยเยอะดูดิแฟนคลับเต็มแฟนคลับลุมล้อมเอง
เนี่ย เดี๋ยวกูรอ เดี๋ยวกูรอตัวใกล้
โอ้ โห เฮียแฟนคลับเยอะเราอะ
กูทนบาดทิพวิฟิตแบบบาดแผลไม่ไหวเหี้ยกูแตก
ๆไอ้ไอ้พร้าวไอ้เหี้ยไอ้เอกอะ แล้วเราไม่มี bandage เอ้ย
เฮ้ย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 แฟนคลับกระโดดได้
เจ็ดเอาหน่อย
ของ ของเต็มแน่นอนเฮียมีจานบินด้วยเฮียวัดธรรมกาย
โอ้ยโอ้ยจอจอดิ
เฮ้ย
slow ดิเหี้ย slow ดิมันไม่จุด
เหี้ยเดี๋ยวกูไปเล่นปัน
หาได้อุ้ย right arm right werewolf arm เป็นอวัยวะเฮ้ยแขนขวาของ werewolf
เชี่ยกูเล่นปัน
ไอ้เฮียกูต้องเอามาต่อเป็นเอ็กโซเดียป่ะเนี่ย
กูเล่นมาโจยฟัง
อุ้ยใช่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 เห็นนะ
เฮ้ย ยวดยวด
ไอ้มันมีอวัยวะเอ้ยหาหาอวัยวะเอามาต่อ
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอามาต่อตรงกลางแล้ว summon boss ปะเนี่ย
มึงจะ summon มึง
summon boss ปะเนี่ย
มึงจะ summon boss เหรอ
เออลองดิลองดิ
เป็นไปได้พาเป็นไปได้
เออเนี่ย
กูจะตัวละ
เออเฮียต่อเป็นเอ็กโซเดียเลยยวดมึงดู
ไอ้พร้าวเรามากันไกลแล้วนะเรามาไกลแล้วนะ
เฮ้ย
เท้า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 อ้าเท้า
เฮ้ยเฮียจะเอ็ก เฮียไม่อยากไม่อยากรู้เหรอวะเฮียจะเจอเอ็กโซเดียนะเว้ย
เท้า อันนี้นี่เท้า
กูกดเปิดแล้วนะ
คือตัวเฮียเนี่ยเหรอ
ไม่เห็นมีอะไรเยอะ
เอ๊ะ ว่าไงอยู่ซอมบี้ก็วิ่งมาจากไหนไม่รู้อะ
เฮ้ยซอมบี้อะไรอะซอมบี้แปลก
เออเฮ้ยทำไมข้างนอกมืด เออเออซอมบี้นักวิทยาศาสตร์ด้วย ซอมบี้นักวิทยาศาสตร์ เฮียไม่อยากไม่อยากรู้รู้การทดลองเหรอ
ๆจะแตกอะ
จะตายห่ากันละขั้นแล้วนะ
เราอาจจะเรียกเอ็กโซเดียมาก็ได้นะเว้ย
แต่จะตายห่ากันละขั้นแล้วนะ
เมื่อจะเป็นเพื่อน
กระสุน
เมื่อจะเป็นเพื่อนเราก็ได้นะเว้ย
ยอดถ้ามึงโดนฟ้าผ่ามึงอาจจะตายนะแบนเน็ตเหลือปะ
เดี๋ยวเช้าแล้ว เออได้ทดลองต่อพีซีแล้ว ฟ้าผ่าใส่หัวกู
ของกูด้วยเยอะกูตายคู่เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ย เอ้ยมันหายไปแล้ว
ฮะ
ฮะ
มัน
ผีหลอกเนี่ย
เอ้ยมันมีรอยเท้าวิ่งออกไปพาลองดูดิ
อุ้ยเชี่ยหนังผี
ตามป่ะตามป่ะ
เฮ้ย
แล้วไอ้เหี้ยนั่นหายไปไหนแล้วอะไอ้เหี้ย
นี่
ตามตามรอยเท้าอ่ะ
เดินออกไปแล้ว
เราไปปล่อยตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย